ที่ได้กินบอกอุ้ยติดใจเหลือเกินซีฟู้ดเนี่ยนะคะอร่อยตรงที่ความสดใหม่นี่แหละค่ะไปชิมกันซะหน่อยนี่ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนมาแล้ว นี่นะคะนี่เลยข้าวผัดปูพรีเมียมกำลังตามมาเห็นไหม
โอ้โห โอ้
ปูมาเป็นตอนๆอีกแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปูไข่นึ่งนมสด
โอ้ย
ใช่ไหม
นี่ไฮไลท์เลยจ้าคุณตา
นั่นไงตาดีไหมล่ะ
นะคะ นะแล้วก็ข้างๆน่ะ
ข้างล่างนี่กุ้งเผาป่ะ
กุ้งเผา
ไอ้ยา
แล้วก็มีแกงส้มไข่ปลาริวกิว
ไอ้ยา
นะคะเนี่ยเอาจริงแล้วเป็นเมนูไฮไลท์นะ
โอ้ คุณดูกุ้งเขา
ตัวใหญ่มากคุณตากะสิน่าจะแบบ
ตัวใหญ่อย่างกับ lobster แต่ว่า
ไซส์ครึ่งโลป่ะ
ไม่ถึง3ตัวโลอ่ะเออใช่มันตัวใหญ่มาก
เนาะเนาะ เนาะนี่ค่ะเจ้าของร้านชื่อว่าคุณพัฒนาพงษ์สำราญนะคะ คุณเขาก็ภูมิใจนำเสนอเลยไหมยิ้มใจหยีเลยอะโอ้ยร้านฉันอร่อย
อ่า
นี่เลือกวัตถุดิบอย่างดี พื้นที่ตรงนี้เนี่ยสมุทรสาครก็ติดทะเลอยู่แล้วเนาะ เน้นความสดใหม่รสชาติจัดจ้าน
อือหือ
ลูกค้าชิมติดใจทุกคน
ดูมันกุ้งมันกุ้ง
มันกุ้งอุ้ยฟังพี่พัฒนาพงษ์กันซะหน่อยค่ะ
ครับ
ที่เป็นนาเกลือที่พี่ถ้าพี่มาทาง ก็ห่อหมกมะพร้าวอ่อนนี่เราก็จะคัดวัตถุดิบจากบ้านเราเนี่ยครับนะกุ้งปลาหมึกปลาแล้วก็เป็นมะพร้าวจาก ทางบ้านแพ้วของเรานี่ครับกุ้งแม่น้ำเราก็จะมี ตัวแทนที่จะจัด คัดสรรไซส์ที่มันได้มาตรฐาน แล้วก็ส่งให้กับเราทางร้านเราอย่างต่อเนื่องครับรสชาติของทางร้านก็จะเป็นเน้นรสชาติจัดจ้านครับแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของทางร้าน ครับ
อื
แซ่บๆว้ายจานนี้ได้จานนี้โดนอ่ะดูไข่ดีไม่ได้มีพื้นที่เหลือให้กระดองเลยจ้า
ม อืมแต่ละจาน อืม โอ้
ไข่จัดแน่นเต็มกระดองเลยนะ
ครับผม
โอ้นัวๆแบบนี้ค่ะไปนั่งกินลมชมวังกุ้งได้เลยที่ร้านครัวในวังตำบลบางกระเจ้าอำเภอเมืองสมุทรสาคร
โอ้โหดูไข่เต็มกระดองเลยอ่ะ
สุดๆนะคะ
อันนี้แกงส้มไข่ปลาริวกิวใช่ไหม่
นี่ค่ะ ใช นี่นะคะโอ้ยตายนึกถึงอยากกิน
เนี่ย โอ้เราต้องให้ร้านที่เขาทำเป็นทำให้นะไอ้นี่นะพอต้มนานไปไข่ปลาตัวนี้มันจะแข็งไปเนาะเออ
แตก บางทีก็แตก
เนี่ยมันต้องให้พอหยุ่นหยุ่นหน่อยอ่ะไปเคี้ยวแล้วแตกโป๊ะในปากเงี้ยเนี่ย มันต้องมีเวลาของมันนะแช่นานไม่ได้จริงๆครับผม
วันนี้ซีฟู้ดนะจัดไป2ร้านเลย จุกๆเลยนะคะ
ครับผมบรรยากาศดีมากด้วยเนาะ
ค่ะ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม